อากาศร้อนแบบนี้พาลูกไปเล่นน้ำกันค่ะทุกคน วันนี้เราพาลูกมาเล่นน้ำที่สวนน้ำเมืองใหม่การ์เด้นนะคะ อยู่ที่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ มาถึงเราก็ไปซื้อบัตรกันก่อนเลยนะคะ เด็ก 80 บาท ผู้ใหญ่ 100 บาทค่ะ เล่นได้ทั้งวันเลย เดินเข้าไปซ้ายมือเราจะเจอชั้นวางรองเท้านะคะ ให้เราวางรองเท้าไว้ตรงนั้นเลยค่ะ มีสระน้ำให้เราเลือกเล่นถึง 3 สระ มีอาหารและเครื่องดื่มติดขอบสระสะดวกสุดๆเลยค่ะ
ที่นั่ง ว้าว
นอกจากอาหารและเครื่องดื่มแล้วนะคะ ที่สวนน้ำก็จะมีห่วงยางให้เราเช่าค่ะ มีชูชีพ มีชุดว่ายน้ำให้เราเช่าด้วยนะคะอ๋อแล้วก็ชูชีพแล้วก็ชุดว่ายน้ำนะคะ มีไซส์ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลย
ครับ อ้าวอย่าไปทำอย่างนั้นสิ
จะอุดปลาลง
อุดปากปลาลงมา
ช่วงเช้าคนยังไม่เยอะนะคะ แต่พอสายมา
คนมาเยอะมาก
พี่แซนกับซูโม่ก็มาตั้งแต่สระเปิดเลยนะคะ 9 โมง ส่วนน้ำนี้นะคะจะเปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยค่ะ จะบอกว่าคุ้มมากนะคะ เด็กๆไปกันตั้งแต่สระเปิด 9 โมงกลับประมาณบ่าย 2 ค่ะ คือเราจ่ายค่าเข้าครั้งเดียวเราเล่นได้ทั้งวันเลยนะคะ
ไปไหนอ่ะ ไปเร็วไปเร็วไปไหน
จระเข้ จระเข้ว่ายน้ำมาแล้ว
อ่า
จระเข้ว่ายน้ำมาแล้ว
ไปแล้วนะ เตรียมตัว ขอดีนั่งดีๆนั่งตัวตรงๆ ไปแล้วนะ
พ่อดำน้ำ
อากาศช่วงนี้ก็ร้อนจัดเลยนะคะ 39-40 องศาเลยแต่ละวัน ยังไงก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ระวังที่จะเป็นลมแดดหรือว่าภาวะ heat stroke นั่นเองค่ะ อากาศร้อนแบบนี้อย่าลืมดื่มน้ำและพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหรืออยู่กลางแจ้งเป็นเวลานาน สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อนที่ระบายอากาศ แล้วก็ไม่คับจนเกินไปค่ะ
มาแล้ว
ด้วยถอยทางไป หนึ่งสองสาม
มาเลย
มาลงก่อนให้พี่เขามาก่อน ดูมันทางนี้
พาลูกมาเล่นสวนน้ำก็ดีอย่างนะคะ เพราะได้ออกแรงแล้วก็ใช้พลังงานทำให้กินข้าวอร่อยสุดๆไปเลย สำหรับวันนี้เราก็จะเล่นอยู่แค่โซนนี้นะคะ จริงๆก็จะมีอีกโซนหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปโซนนั้นลึกนะคะ เป็นสระของผู้ใหญ่ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ทางสระก็จะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ ยืนประจำตามจุดต่างๆอยู่ค่ะ แต่เราก็ไม่ควรจะคลาดสายตากับลูกๆ หรือว่าเด็กๆที่เราพาไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานกันมากเลยค่ะ กลับไปก็เตรียมยาพารากันไว้นะคะ <laughs> แช่น้ำตั้งแต่เช้ายันบ่าย แม่กลับไปคืนนี้ก็จะภาวนาสวดมนต์นะคะ อย่าไข่เด้อ อย่าไข่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพี่แซนกับซูโม่ family ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye บุยบุย